โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็ ครับกับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับใน อี พี ที่สิบเจ็ดกันแล้วนะครับหลังจากที่ไม่เจอนานนะครับตั้งแต่ หนึ่งเดือนแล้วแล้วนะครับกับซีรีส์นี้นะครับก็ยังไม่ได้เลิกทำนะฮะ ก็ไปทำก่อคลิปอื่นก่อนนะครับอืมนั่นแหละนะ <laughs> เออวันนี้ก็มาแล้วนะครับหลายคนเรียกร้องมาพี่ครับพี่ครับสกายวอร์มเลยอย่ามาฮะเอออย่าบ่นมากนะครับเดี๋ยวมาเองนะครับบ่นมากเลยไม่ทำนะเออนะ เยี่ยมนะครับก็นะครับเมนทอสเรายังมีอยู่นะครับเมนทอสเย็นใจแน่จริงนะฮะ โอเคเราไปหาใครก่อนดีกว่าผู้โชคดีคนต่อไปตะเดิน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 ทำไมพี่พูดมากจังเลยนะฮะ <laughs> ไม่ต้องบ่นมากนะไปตรงกลางดีกว่า โดนไหมวะเลืออู้ อู้ เลือดลดมากเลือดลดมากขนาดนี้ไม่น่าเชื่อจริงๆฮะฮับฮับ ครับซึ่งเรามาตรงกลางแล้ว เขาจะมาไหมเขาจะมาไหม เซอร์ไพรส์ What the fuck What the fuck เจ้าเจ้า What the fuck What the fuck เจ้าเจ้าในเมนตีไม่ตายวะเออนั่นแหละ เดี๋ยวก่อน มึงตีไม่ตายมึง คือมึงอึดอ่ะเออ เงียบ เยี่ยม ไหนวะ วะมันกินหารู้แล้ว แอปเปิลทอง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 ครับแอปเปิลทอง แอปเปิลทองเร็วๆดิมีไหนแอปเปิลทอง แงะบอก <laughs> เร็วๆแอปเปิลทองอะ แอปเปิลทองอะแอปเปิลทองอะ ไม่มีว่ะชิบหายแล้วครับ ไม่มีแอปเปิลทองว่ะ โยนไปก่อนโยนไปก่อนนะหมดทอกอะรู้จักป่ะ มันกินยาหาอะไรอีกวะ บอกก่อนบอกก่อน อะไรวะ มันกินอะไรไม่รู้อีกแล้ววะมันกินหาอะไรวะ แน่ <laughs> แน่มาเข้ามา โดนไปโยนไปโดนอีกโดนอีกโดนอีกนัดเป็นไงนะฮะ เออ โยนโดนอีกนัดเป็นไงนะฮะ สังหารเลยนะฮะสังหารเลยสังหารเลยสังหารเลยโอเคเยี่ยม นายนาย นายฝีมือไม่ถึงอ่ะอย่าเลยนะ <laughs> มึงได้เปรียบเฉยๆนะฮะ ไม่เป็นไรหรอก เราโหดนะฮะโอ้โหมี อินชง enchant ดาบมาให้แบ่งกันใช้เยี่ยมนะฮะ โอเคเมื่อกี้เรารีบเกินไปนะครับเราอาจจะไม่ได้เก็บอะไรไงคือดาบกูปิวอีกละ มันชอบโยนดาบทิ้งอะเออบางทีตีไปตีมาไม่โยนดาบให้คนอื่นนะเออ ที่เหลือใครเหลือเยอะอยู่นะ อืมใช้มานะฮะ ผมแปลกใจเว้ยมันให้ขวัญอะไรมาหมดเลยมันไม่ให้ pickaxe มาวะมันทำไมไม่ให้ pickaxe ในกล่องวะ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาใครเดะนะผู้โชคดีคนต่อไปนะคือนายหรือเปล่านะ ยิงไปแม่งเลย อ่า ไอ้ยะอ่าสเต็ปในการ เดินตก อ่านายเป็นทอสอ่ะเย็นใจแน่จริงอ่ะ นะครับปุ๊บ อุ้ยจุบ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 โอ้โหชุดแบ่งชุดกันใช้หน่อยแบ่งชุดกันใช้หน่อยกูจะปิ้วจะปิ้วจะปิ้วตกจะปิ้วตก อุ้ยอุ้ยทำไมอึดวะ นะ มีชุดใช้เยอะแยะเลยนะ โอ้เชิด เออเราอึดว่ะเรามีชุดไดมอนด์นะฮะ โอ้ชุดเยอะแยะเลยอ่ะ อยากใช้ว่ะ อืมเอ็นชาทั้งนั้นเลยนะฮะ อ้าวเหลือใครวะ นั่น เหลือใครอะเหลือใครวะนึกว่าจบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะโยนไปก่อนไปขึ้นที่สูงก่อนนะครับ สัญญาณที่ดีต้องขึ้นที่สูงนะครับนั่นมันสัญญาณ สามจี นะ ไหนวะนี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า มีสบู่ปิ้ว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 ด้วย โอ้โอ้โอ้คอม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  อย่ากระตุกทำไมนะ ไหนวะ ข้างในนี่หรือเปล่า เก็บที่สุดแม่งแม่งแม่งป๊อตไงเออไง เราเห็นแล้วนะฮะเขาแอบอยู่นั่นนี่เองนะ ก่อนกินยาก่อน <laughs> กินยา อ่ะแอบกูไม่ได้หรอกเห็นแล้วนะฮะ อ่ะไปเลยโปเกมอน <laughs> ไม่เกี่ยว ท่านผู้ชมต้องเงียบก่อนนะฮะแม่งกินหาอะไรไม่รู้แล้ว โยนไปหมดทอกโยนไปเอฟนะ ยา speed attack โนโวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่า โอ้ shit โอ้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  ตีกูตกเลยนะฮะ ไม่เป็นไรเราก็จะซอยจากเขาจากขั้นบนนะฮะทำอะไรนายเก็บ เอ๊ะตาย โอเค มาตาเราไปตาเราไปแม่งมันว่ะ เออเนี่ย ไม่ได้ห้าตาหรอกบางครั้งผมบอกว่าห้าตานะฮะกับทุก อี พี อะไรเงี้ยนะฮะที่จริงไม่ถึงหรอกนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวได้ผมเต็มเดี๋ยวผมเราคนครบเดี๋ยวผมมาใหม่นะฮะ โอเคกลับมาเกือบไม่ทัน <laughs> เยี่ยม อัน โอเคโอเคผมว่าเดี๋ยวแฟนคลับเราจะมาอีกแล้วนะฮะแม่งมากันจ้างนะฮะบุมบัมบุมบัมนะครับไม่ใช่แล้วหรอกนะอย่างเงี้ยแหละแฟนคลับมาแล้วโยนไม่โดนอะไรนาย นะเดี๋ยวเราโยนไปหาก็ได้ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมอะไรเงี้ยนะฮะ อ้าวไหนแล้ววะ อ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าวไปตรงกลางเลยเหรอ อ้าวไม่ไปอ่ะกลัวนะฮะ เราต้องเสือกนะฮะเฟือกด้วยนะเงียบเงียบเงียบเอ้ยเอ้ยอย่างนี้ต้องโดโดดีโดดีโดดีโดนะฮะ อ้าว อ่ะมีมีจังหวะมีจังหวะที่ดีนะครับมีจังหวะที่ดีมีชัยกว่าครึ่งนะครับโอ้เชิดโอ้โอ้ดับดับ มานะ <laughs> บางคนพี่จะตัวโกนทำไมนะครับผมตกใจอะไรเงี้ยนะฮะไม่เป็นไรนะฮะผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเสียงดังครับเหลือสองคนว่ะ เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ เมาส์ไม่ดี นะฮะเออมีปัญหาไปครึ่งนะฮะเอออะไรวะไม่ใช่ละนะครับเมื่อกี้อะไรเมาส์มันไปเองนะฮะลูกกิ้งเมาส์ไม่ดีนะฮะเออ นั่นแหละอ่ะไม่เป็นไรนะฮะก็ตายแบบน่าอนาถนะ <laughs> เกือบรอแล้วเออ อ่ะสามคนมึงต้องรอคนอีกละ โอ้โหเกือบมาไม่ <laughs> เออ โอเคมา ขอคราวนี้เราคงไม่ตายแบบอนาถเมื่อกี้นะเออ คือเมื่อกี้ <laughs> ตายอนาถจริงๆเล่นสี่คนถึงแล้วนะฮะเออไม่เป็นไร เล่นไปก่อนเถอะนะดีกว่าไม่ได้เล่น มึงต้องเอานี้ไว้ไกลๆก่อน <laughs> ตั้งผิดชีวิตชีวิตจะบรรลัยทันทีนะฮะ ไม่มีหรอกเราก็จะไปตรงกลางก่อนดีกว่านะ ใครยังไม่ไปตรงกลางได้ไหม เอ้ยจะอุ๊บเราไม่ไปอะเราคนนี้ดีกว่า อุ๊บอู้ไปไหนแล้ววะอ้าวไปไหนแล้วนายเอาตายแล้ว เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เห็นแล้ววะดูดีมีออร่ามีชาติตระกูลนะฮะพิว โดนไหม กูว่าล่วงว่ะ โอ้โหทะลุฝั่ง เอออ้าวจบง่าย <laughs> จบง่ายเองวะ โอเคเล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่ ทันไหมวะคนอื่นแม่งเล่นเล่นหมดแล้ว ปั๊บมาทันอยู่แน่ นะบางคนเนี่ยว่าไอ้กู พี่พี่แฮกหรือเปล่าพี่โปรหรือเปล่าตีแรงชิบหายนะฮะ <laughs> ไม่ไม่ได้หรอกนะฮะกินน้ำยานะฮะเออน้ำยาเพิ่มความสูงนะไม่ใช่หรอ มันยากล้ามไปกินแล้วกล้ามใหญ่อะไรเงี้ยเหมือนป๊อปอายกินอะไรเงี้ยนะเออนั่นแหละนะคล้ายๆแหละนะแต่ว่ามันเป็นแบบชนิดใหม่นะ <laughs> เออนะกินหญ้าแถวนี้ก็ได้นะครับไม่ช่วยอะไรหรอกนะแดกไปก่อนนะเผื่อมีใครมาอ่าน้ำเปล่าตักไว้นะอ๋อเมนทอสเย็นใจแน่จริงนะเมนทอสนะเออจะป้นตัวกูอีกแล้วกูต้องตายอีกแล้ว ใช่น้องน้องต้องตายแล้วเฮ้ยเอาละเร็วมียา อี พี ไหมโอเค ติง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 โอเคพอเราอินชานเยอะโอ้ไม่ได้ไม่ชอบไม่อยากได้เลยอันนี้มันต้องเป็นอันนั้นนะฮะก็อะไรโคชั่นหรือเปล่าไหนวะไหนวะเฮ้ยนี่เห็นมีคนมาเมื่อกี้ไม่ใช่อ่ะผมคิดเองเหรอยิงไปเถอะนะครับไม่สกิดตมเงียวเออ เหลือสองคนจะระแวงเลยวะใครกินเลยวะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ววะไหนวะโอเคกูมีละกูกินก่อนไหนวะเฮ้ยมึงอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ไหนวะชิบหายละชิบหายละเฮ้ยกูจะไม่ตกตายกูจะไม่ตกตายกูจะไม่ตายกูจะไม่ตกตายแบบอนาถตีตีแม่งตีแม่งด้วยมือเปล่าตีแม่งด้วยมือเปล่ากู สะใจยิบหายนะฮะนี่ผมตีสองนะฮะนี่นะยังแทงไม่ได้เมื่อกี้ยังเจ็บเต็มเลยนะฮะโอเคมากินเราชนะนะฮะโอ้คนคนก็เริ่มจะรอง่วงนอนมาแล้วนะฮะหลับคาคอมก็มีมั้ง โอเคเดี๋ยวเราเล่นอีกไม่กี่ตาก็พอแล้วนะฮะผมผมง่วงนะฮะไม่ใช่หรอกนะนี่หนึ่งละไม่เป็นไรคนเริ่มเล่นไม่กี่คนเองก็ดีละนะฮะมาเล่นเยอะแหละดีนะฮะเอาละเดี๋ยวจบอันนี้คืออะไรวะจบของตาอื่นนะฮะคนอื่นจบแล้วก็อ้าวมึงเข้ามากูเกือบได้เล่นแล้วเมื่อกี้เงียบแป๊บแน่ อืม นี่มันคืออะไรวะเข็มฉีดยาหรือเปล่ามันคืออะไรวะสงสัยมานานละ สว่านยักษ์ใช่ไหม อ๋อ ใช่เปล่าวะ อันนี้ อ๋อนี่มันตีนะฮะแล้วก็กระจัดกระจายออกมานะครับเป็นแบบให้เราเล่นนั่นเองนะครับ เออ อ่ะไปเล่นสักที ห้าคนนะครับคงไม่มีใครเข้ามาละนะรอมึงตั้งนานละ โอเคเราจะจบแบบเร็วไหมนะฮะ เราไม่ได้กรุงได้เกียนเลย พี่นี่ไม่เกียนเหรอฮะเออ โอเคมาถึงก็ ไปตรงกลางไหม ไปดิ โอ้ไม่ไม่ไม่ อ่ะคนนี้ก่อนดีกว่า โอ้ผู้หญิงอีกแล้ว <laughs> ตายอีกแล้วเออเธอตายอีกแล้วเดี๋ยวเราสอนเล่นไหมนะครับไม่เอานะฮะ อ่ะเราจะกินนะครับ อันนี้ก็เป็น ของชนิดของป๊อปอายอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเราจะหาได้ยากมากนะครับในการ เออตายนะครับแปลว่ามือเปล่าสยบได้นะฮะเออวิธีใช้นะครับต้องกินนะครับแม่งต่อยเอานะครับ ตะดึงตะดึงเออไม่เอาไม่เอาไม่เอามันกระกระจอกไปนะเออเอ้ยเอ้ยอ้าววับออกมาได้ไงวะปูหรือเปล่าวะ มึงใช้ hack หรือเปล่านะครับไม่ทันได้ hack แล้ว <laughs> สะใจใช่ไหม ไม่ hack หรอกมันเซิร์ฟ lag หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน จะเดิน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  อ่ะเราใส่ไปก่อน เพื่อได้อืดๆขึ้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเกณฑ์คนนั้นดีกว่า <laughs> ไม่ไม่มันไม่เหลือใครแล้วใช่ไหม โอเค เอามาแล้ว ไม่เราไม่สู้คน ไม่สู้คน เราไม่สู้คนเอ็ก เอ็ก ตีมันตีมันตีมันจอห์นซีน่าตืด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  เอา มึงไม่คิดจะตีกูหน่อยละ ฮะอ้าว ไม่คิดเลยผมก็ทำไม่ได้แล้วคนไม่มีคนไม่สู้เราทำไม่ได้นะครับมือ รู้สึกเสียใจแล้วไม่ใช่ละนะ มันคือเกมนะเออ เกมมาเล่นตาสุดท้ายแล้วนะครับรู้สึกว่าจะไม่มีคนแล้วมั้ง มา นายเราเล่นกันสองคนก็ได้เนาะเออ เดี๋ยวเรามาฆ่ากันเนาะเดี๋ยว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 เราเดี๋ยวเราจะไม่ใส่อะไรเลยนะฮะไม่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 คือไม่ใส่เกราะนะฮะ เดี๋ยวฟังให้ดี อ่านะเดี๋ยวเราไปอยู่ด้วยนะ <laughs> มันจะตีกูตายไหม โอเค อืมฮึฮึ อืมฮึฮึ อ่ะล้อเล่นนะฮะใส่นะฮะไม่ใส่ก็ตายเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปหาอ่าอุปกรณ์นะครับในการเกณฑ์เขารอบสารทิศนะฮะ โอเค กินไปก่อน เพื่อนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะ อ่ามีอะไรไหมให้เขาให้เราเกรียนเขานะฮะ ไม่มีอะไรเลยเบ็ดตกปลาไหมทำอะไรได้วะ ไม่เป็นไร นะปล่อยเขาหาของไปก่อนเราก็หาของนะอู้ตรงกลางน่าจะมีของเยอะกว่า อ่าเยี่ยม อ่าอย่ามาเลยนายเห็นเราเมื่อกี้เราก็เราก็โหดแล้วใช่ไหมอ่า ใช่ป่ะอ่าบล็อกไปเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรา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 บล็อกทีหลังเอ้ยเดี๋ยวเราไปตีทีหลังนะเออโอ้มีแอปเปิล ผักขมของชาเขียวเอ้ยผักขมของป๊อปอายนะครับผักขมของชาเขียวกูพูดได้ไงวะ โอเค เงียบนะเมนทอสหกบล็อกตั้งหกอันนะ ตีทีร่วงเลยนะ อ่าพอนะไม่ต้องเอาอะไรมาก อันนี้คือไม่เอาอะไรมากใช่ไหมนะบางคนบอก อ่าทำอะไรเดี๋ยว ผมว่าเอาไม่มีบล็อกเดี๋ยวก่อนเราต้องเกียนบล็อกเขาก่อนเขามีธนูไหมอะถ้ามีธนูนี่คือชิบหายนะ อ่ะใช่ไหมอ่าใช่ไหมใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวมีธนูไหมเราต่อสูงๆก่อน อ่าตึงตึงตึงบล็อกพอไหมไม่น่าจะพอมั้งพอพออยู่พออยู่ น่าจะนะ เรามาแล้วนายเราเป็นพวกเดียวกันนายแหละอย่ายิงธนูเลยนะฮะมีธนูไหม โอ้โหโอ้โหลอยลอยล่องลอยไปกลางอากาศนะเมื่อกี้เห็นไหมครับพี่พี่ตูนอยากให้คนไทยบินได้นะฮะบินได้ไหมพี่ตูนนะสุดยอดนะ อ่ามีอะไรมีอะไรหาหาหามาหามาหามา จอห์นซีนาอู้อะไรวะ อู้จะไม่จอห์นซีน่านะฮะ แต่จะจอห์นซีมาแทนนะฮะ อะไรอะไรหามุมนี่นี่ เอ็งปลา หามุมเอ้าเอาหนีหนีฮะหนีไม่ได้ครับตกตายเองเอ้า อ้าวเขาทำอะไรกันตรงนู้นนะครับเราจะติดตามชีวิตเขา ช่วยเราหน่อยเราไปไม่ได้จริงโอ้โห โอ้ โอ้เชิด สุดยอดจริงๆนะ <laughs> แม่งแม่งแบบบางคนบอกคอมเมนต์นะฮะพี่แม่งซาดิสเออไม่ใช่ซาดิสนะครับมันคือเกมนะครับมันคือการเกรียนนะฮะการซาดิสกับการเกรียนคนละอย่างนะครับกูว่าคล้ายๆนั่นแหละนะเอาชนะแล้วหรือเปล่าอย่างอย่างอย่าง ไม่มีบล็อกว่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เขาน่าจะไม่มีของเลยวะ ตูนตูนตูดตูด ตูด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  อะไรตูดวะ อ่าเขากินแอปเปิลนะครับ แงะ Hello my friend <laughs> ปิ้วแอะ ติดตัวเองว่ะ ก็ไม่อยากจะติดตัวเอง เพลงเฮียอะไรวะ อ้าวตายแล้ว นาย ไอ พี ด้วยนะเอ้ยเขาเล่นใหม่เล่นอีกรอบดีกว่ามัน <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้เกลียนอะไรไม่ได้เกลียนอะไรเลยนะฮะไม่ได้เกลียนคืออะไรวะ โอเคมานายตาสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะบอกเขานะฮะ นายนายเราอัดคลิปนะ เราอัดคลิป นะ อีกแล้วเหรอ มีคนบอกนะครับอีกแล้วเหรอ อืม เริ่มรำคาญแล้วเออ เราไม่ทำอะไรนายหรอกนะเออจริงๆเราไม่ได้ทำอะไรนายนายนายมาทำเราก่อนไงเออนั่นแหละ เปล่ากูไปทำมันก่อนมัน โอเคเดี๋ยวได้จะเต็มนะฮะ อีกแล้วเหรอนะฮะติดใจคำนี้ใช่ไหม ไม่คือไม่เราโคตรรำคาญเลย ผมแหละนะเขาอาจจะไม่รู้จักเรา นั่นแหละเป็นทางที่ดีนะครับ อู้ ครั้งแรกที่กูครั้งแรกที่ผม อ่าโยนแล้วมาติดตรงนี้นะฮะเออ จดบันทึกในกินกินเนกบุ๊กไปนะฮะเออกูรูปพูดลิ้นพันกันหมดแล้ว กินเน็ตบุ๊กไว้นะเออนั่นแหละ ต้องไปหาของไอเทมสุดแรงของเรานะ ไปกลางไหมกลางน่าจะมีของมั้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเดี๋ยวว่าอีกแล้วเหรอนะคลิปนี้กูจะตั้งชื่อมึงเลยอีกแล้วเหรอ โอ้เขาอยู่นะ โอ้หาของใหม่นะฮะเขาเป็นคนที่ประหยัดอดออมที่เขาจะไม่ใช้นะครับ Ender Pearl นะฮะเขาจะใช้บล็อกในการต่อนะฮะ รู้สึกว่าเขาจะทำการทำ enchant ของนะครับอ่ะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นจริงๆนะเออแอบไปเถอะ นะทำอะไรดี ไม่มีอะไรเกียร์เลยรอบนี้ อีกแล้วเหรอเนี่ย กูได้คำศัพท์ไปแล้ว <laughs> อีกแล้วเหรอ เงียบเงียบเงียบนะครับคิดคนได้ได้เอ้ากลับด้วยไม่เป็นไรเราก็ไม่กลับหรอกเราก็จะไป นะครับทัวร์ผจญภัยนะฮะ นายมาเลยที่นี่เราคลองแล้วนะ อ่าเขาวิ่งไปแล้วนะครับ ตืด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  โอ้โหมาอีกแล้วนะฮะ โอเค เขา enchant ของนะครับรู้สึกว่าเขาจะเก่งมากเลยนะฮะ ไม่เป็นไรนะปล่อยเขา enchant ของไปนะครับเราก็จะ ตุนของไว้เยอะๆเลยนะ เงียบ เงียบ กูว่าจะกูจะตายก่อน <laughs> อู้เขา enchant ของได้โหดมากนะฮะโอ้ เราอาจจะแพ้เขาก็ได้นะ เอ๊ะก็พี่มึงอะครับเออ เอ้ยลืมบอกเลย โอเคเราไปทำงานดีกว่า เขาน่าจะไม่มีไอทงไอเทมเลยมั้ง เรามาแล้ว แงะ เดี๋ยวกันนะ ตืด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  โจงกลับไปเจ้าเห็นไหมเมนฮอตอะแงะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเบ็ดมีเบ็ด นายใช้เบ็ดไม่เป็นนะเดี๋ยวเราสอนใช้ไหม เบ็ดเขาใช้เงี้ย อ้าวไม่ถึง เงี้ย อ้าวไม่ถึง เงียบเงียบ ที่จริงเราก็มีธนูไม่ใช่ ศึกนี้ระหว่างเบ็ดสองคนใครจะได้ก่อน จะจะอ่า ปัญญาอ่อนจิไหม ต่อมา เอ้ยไม่นะนายเราใช้เบ็ดโกน ไม่เป็นไรอ่ะถือว่าเราไม่เห็นนะ เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นอู้ เงียบเงียบอ่ะไม่ไม่ตกว่ะ มึงปัญญาอ่อนอีกนานไหมนะฮะ ลากกูมันหมาเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปหาละ อ่ะโอเค อย่า ตายกินเลยโว้ย เงี้ยว เงี้ยว ตืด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  เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดนี่ คือ การปล้น หยุด ถอยไปถอยไปถอยไปเออนั่นแหละ จุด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 เลยทีเดียว เงียบ ปัญญาอ่อนกับมึงเนี่ย กูกูปัญญาอ่อนแล้วนะเอ้ยกูแบบกูว่ากูไม่ปัญญาอ่อนแล้วนะมึงทำให้กูปัญญาอ่อนอีก ไอ้เบ็ดนี่มันจะตีเราตกไหมวะ ไม่มั้งนะ คิดในด้านบวกไว้สิลูก เขามีแล้ววะเขาน่าจะทำอะไรสักอย่างแหละ ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วนะเออ เออเอา นายเลิกเล่นไหมนาย เลิกเล่นเถอะ เลิกเล่นเถอะ เล่นอีกไหม เล่งไหม อ่ะโอเค ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับมาเขียนได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอในเกมข้างหน้ากันแล้วกันนะครับ กับ Skywars นะฮะโอเคบ๊ายบายนะเหมือนเขาจะพูดอะไรสักอย่างนั่นแหละนะทิ้งท้ายไว้นะเราเรารอเขานิดนึงนะฮะ ไม่มีนะครับ ชนะชื่ออะไรนะฮะเออ โอเคโอเคโอเคบอกเขานะฮะก็วันนี้ขอตัวลาแค่นี้นะครับโอเคไปละบ๊ายบาย see you again นะครับ แถมอีกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะความมันยังมีอยู่ <laughs> โอเคนะครับการเล่น SkyWars ที่ดีควรทำยังไงนะครับทำตามผมเลยนะฮะก็กินยาไปแล้วก็หา Ender Pearl นะครับแล้วเขาจะ warp มานะครับแล้วทำการตีเขาตีเขาตีเขา เราไม่ได้มากนะฮะ โอเคเราก็จะตายหายแล้วนะครับไม่เป็นไรนะ กินแอปเปิลทองไป ไม่ไหวนะฮะแล้วก็เงียบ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  โอ้ทำไมพิษมันนานจังเลย นะครับแล้วก็ นะมันมันมันรำคาญว่ะเต็บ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 เนี่ยโอ้โหแม่งตีกันกับโอ้โหเดอะฮักหรือเปล่า นะมีใครอีกนะคนนั้นอีกนะครับการเล่น SkyWars ที่ดี ควรปิดให้ไวนะครับก็คนนี้มาเงียบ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 ตายห่านะครับโอเคคนนี้ไหมคนนี้ไม่มีนะครับคนนี้ไหมไม่มีไม่มีไม่มีคนนี้ไหมไม่มีไม่มีไม่มี ไหนวะ เงียบ โอ้เกือบตาย ตืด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  นะมันต้อง เดี๋ยวปะ เจอเราเจอเรา ทำไร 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 เชิดเชิดเชิดพอจบ